ดังไปแล้ว มาดูครับน้องฟุกออกตัวนะครับรอบนี้ ใช้ตัวเบาขับครับ
เมาคลีล่าสัตว์ก็สู้เพื่อนผมไม่ได้หรอกครับ มันล่าเด็ก by พฤษภาคม and นิวอภิชาติ
สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับวันนี้เราก็มา จะไล่รถแล้วนะครับก็มาแบบ ลองออกตัวให้ดูก่อนนะครับขับเล่นๆนะครับสเตอร์นี้มัน มาแค่ช่วงต้นๆเฉยๆนะครับอาจจะพูดไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ลิ้นเป็นแผลนะครับ ยังไม่หายเลยครับ มาดูสเตอร์ครับ ยี่สิบแปดนะครับ เตือนวิกุญแจนั่น สัตว์ <laughs> มาดูความมันไหลของพักเท้านะครับ
ปาดขา
รถก็ยังไม่ล้างเลยนะครับดูครับเพิ่งถอดตะกร้าตะแกรงออกนะครับ รอยคราบ
โอ้โห
น้ำเต็มหมดเลยครับ แล้วก็กันตกก็ถอดออก
เนี่ยกับปีนไว้
ด้วยนะครับ จะไล่ให้มันวิ่งดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตามเพื่อนไม่ทันเลยครับช่วงนี้มีแต่รถแรงๆครับ เดือดแดกเข้าตรงไรเข้า ดูครับตรงนี้ก็ จะได้ทำใหม่นะครับ น้ำมันเวลาเติมน้ำมันเต็มถังแล้วมัน
มันมันย้อย
กระเด็นขึ้นมานะครับ
ดุดัน
ปิดครับ แล้วก็ บางคนจะเปลี่ยนใหม่แล้วครับ นี่ครับ มันขาดนะครับ แล้วก็ไฟท้ายด้วยครับ
ขาด้วยตัด
เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาล้างดีๆให้ดูนะครับ ตอนนี้ดูสภาพไม่ได้เลยครับ
สปอนเซอร์ ว้า
โอ้แม่งเก็บลิ้นเว้ากับว่าทอง
อันนี้ไม่เป็นสปอนเซอร์นี่โอ้ย เลือก
ดูครับดูทรงรอบๆครับ
หอยอย่างหอยอย่าง
มันอาจจะย่น เข้าไม่มากเหมือนแต่ก่อนนะครับดูครับ ดูทรงเวลานั่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ
เอา
มา
เย่หรอกเดี๋ยว มันคือจนไหนก็
อ่าสเตอร์มันไงเด็กขอบมันต้อง ลงสเตอร์อย่างยังขาดตัวได้ โอเคนะครับไม่พูด มากนะครับไปลองขับเลยครับ
ไม่ไม่ไม่พูดมากแต่พูดเยอะ
ลองออกตัว สักรอบครับ
ทางไหน
เอา
ไอ้ไอ้ถอยลงหันกด
ตังไปแล้ว มาดูครับน้องฟุกออกตัวนะครับรอบนี้ ให้ตัวเบาขับครับ เสียงรอบจัดทุกเกียร์นะครับสสเตอร์หมดก่อนนะครับต้องลงสเตอร์อีกครับ เห็นกูวะ กลับมาแล้วครับ ดูครับ ยังไม่รู้นะครับว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ น้องมันไม่ได้ดูหน้าใหม่เลยครับ เอามันล้วนมันล้วนเอา หนึ่งวันแกเฟี้ยงมา เดี๋ยวผมจะไปลองหมอบดูอีกสักรอบอยู่นะครับเมื่อกี้หมอบไปกระเป๋าเปิดครับ
เอาไปวะ
นี่ ก็ ทรงก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าจะย่นเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้สเตอร์หมดก่อนนะครับรถแบบ มีเสียงอาร์คอาร์คเลยครับ
บอกเยอะอยู่อยู่ไว้พอดี
อืมออกโตแบบห่วง อยู่ ก็จวดจ้าดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูอีกสักรอบนะครับ
บุญบั้งไฟเนี่ย
เดี๋ยวจะ ไปหาเวลา ไปล้างดีๆนะครับโอ้แม่ง มันเก็บลิ้นแม่นเบาไ่ได้ไหม
อาจจะจอดเขาจะเด็กบอกไปเลยเหรอ
วันนี้อาจจะวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลมแรงนะครับ มันเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับก็อาจจะลมแรงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปลองขับดูอีกสักรอบนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับไปดูกันเลยครับไป โอเคครับไปลองหมอบมาเมื่อกี้นะครับหน้าไม่ แตะเลขศูนย์นะครับมาดูครับ หน้าไม่อยู่ ชี้ตรงเลขศูนย์นะครับแต่ก่อนมันจมเลยนะครับเลยร้อยหกสิบมาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะกลับมาครับ รอสั่งตัวบิดแคมมานะครับ เขากล้องเขากล้องมึงมาอยากเขากล้องอ่ะ
ไม่ถึงวันเก่า ไม่ถึงเรื่องราว
รอให้ช่างสั่งตัวบิดแคมมานะครับมันก็จะ รถจะจัดกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็รอลงสเตอร์เป็นยี่สิบเจ็ดด้วยครับก็จะค่อยๆไล่ไปทีละฟันนะครับตอนนี้ยี่สิบแปดรถมันหมดก่อนนะครับ ขนาดรอบรอบอยู่ที่รอบหมื่นสองนะครับแบบ ไม่มีตัดครับบอกตรงๆครับ ขนาดสเตอร์ใหญ่ๆยังไม่ตัดเลยครับดูครับพวก เลกูเลตก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ แต่ว่าก็ยังจี๊ดเหมือนเดิมนะครับรอรอลงสเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ตัวบิดแคมผมว่า น่าจะมี ร้อยหกสิบกว่าอยู่นะครับ ตอนนี้ลมแรงด้วยครับสเตอร์หมดด้วยครับ ก็มาออกตัวเล่นๆให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ ถอดตะกร้าแล้วก็กันตกออกครับ จะไล่เคียงแล้วครับเพราะไม่เคียงหรอกครับก็เป็นยังเป็นรถดันโลเหมือนเดิมนะครับสเต็ปดันโลนะครับแค่จะ แบบให้มันวิ่งดีกว่าเดิมนะครับโดนเพื่อนๆแดกกันหมดครับ รอชมคลิปหน้านะครับว่าจะไปทำอะไรต่อ
บ่เมียน
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ